กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องเดย์อีกเช่นเคยกันนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Forsaken <laughs> เป็นเกมที่เล่นแล้วติดงอมแงมมาก แถมคนเล่นเยอะด้วย แต่มั้ง <laughs> ตอนนี้ก็ยังกลับมาเล่นในส่วนของวิเจอเจสันด้วย <laughs> พ่อหัวเบอร์เกอร์คนนี้ <laughs> พ่อหัวเบอร์เกอร์สุดหล่อของเรา อืม อืม เดี๋ยว ยัมมี่ ยัมมี่นี่มันตัวพิซซ่านี่นะ มีคนให้พิซซ่าเราหรือเปล่า นั่นไง โอเค ปั่นเครื่องก่อน โอเค สวัสดีคุณพิซซ่า ระวังลูกของผมพังร้านนะครับ อ้าว สวัสดีพ่อหัวเบอร์เกอร์อีกคนนึง แต่คนนี้ไม่ได้ใส่แว่น แถมไม่ได้ใส่เสื้อแมวเหมือนเราด้วย จะ เออ เจสันมาแล้ว เออ นำนำนำ มีคนนำนำนำ โอ้ย โดนทูทามไปทีนึง <laughs> อืม เอาเดี๋ยวมันมาห้าแล้วนี่นะ <laughs> ทำไม ทำไมต้องเหน่อนี้ <laughs> เมื่อกี้เหน่อเป็นคนอินเดียเลย ไปอินคนอินเดียทำไม เอ้า อะ เขาไม่ล่าเรา เมื่อกี้เหมือนตาแดงใส่เราแต่เขาล่าคนอื่นแทน น่าจะล่าทูไทม์ อืม นี่ทูไทม์เขา เฮ้ อ้าว <laughs> ผมได้ขวางทางเขา ขอโทษด้วย <laughs> โอ้ยแต่เซอร์เยอะแล้วมันเซอร์ปั่นเครื่องกันไวมากเลยอ่ะ <laughs> โคตรแจ่มแต่ตีตาตัวปลอมเซอร์เยอะมันดีอย่างนี้นี่เอง ก็จะหนึ่งสามสามเจ็ดนี่ตุยแล้วนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว ใคร ใครยืนเต้น อ๋อ พอผมก็ยืนเต้นอยู่ข้างบน โอ้ สวัสดีเพื่อน มีตัวปลอมด้วย อืม ไหนแล้ว กูไทม์ตุยแล้ว เราต้อง killer killer หยุดอะ ถามหา killer เออ ขอบคุณครับ โอ้โห เกือบแล้วไง ดีนะ ได้พิซซ่า หน้าฮาวายเอียนของ เอลโลไป เอเลียสสิ ไม่ใช่ เรียกชื่อก็ผิดแฮะ มาแล้ว เขาละ เราต้องช่วยเขา เราต้องช่วยเขา ไม่งั้นเขาจะเอาให้พิซซ่าเราไม่ได้ พิซซ่าแสนอร่อยของเขาต้องบัง เอื้อ อ้าว ทำไมกูโดนล่ะ เอื้อ อืม <laughs> โอเค ถือว่า <laughs> แทนได้ เออ ขอบคุณมากคุณพิซซ่า <laughs> ไม่ คุณเอเลียส <laughs> อืม นำนำนำ แต่ killer ไปไหนแล้ว อืม ถามหาอีกที ถามหาอีกแล้ว ไปไปมาอยู่ข้างหลังเราเหมือนเมื่อกี้ อืม อ่า อันไง สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> โดนหลอกไปแล้ว อุ้ย ตกใจ ขอโทษ อ่า เอื้อ ตาย โอเค ตามเมื่อกี้ประมาทไปหน่อย ตอนนี้ขอ <laughs> จริงๆจังๆแล้ว <laughs> แย่จัดตามเมื่อกี้ อ่ะ โอเค อุ้ย โอ้ เพิ่งเห็นว่ามีคนตุยตรงนี้ เป็นพ็อปด้วย ซึ่งตอนนี้เราเจอ วัน เอ็กซ์ อืม น่าจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ เออ เพราะว่า วัน เอ็กซ์ ถ้าเกิดว่าโดนแบบ เจอมีหลายคนปุ๊บเมื่อเซอร์ เซอร์มีหลายคนเมื่อไหร่ ก็อาจจะทำให้ วัน เอ็กซ์ เล่นยาก <laughs> อืม แล้วว่าแต่ วัน เอ็กซ์ ไปไหน โอ้ ตอนนี้มีสองชั้น อุ้ย มาแล้ว อุ้ย ตาของโฟเบอร์เกอร์อยู่ด้วย <laughs> เพื่อ <laughs> เหมือนหลอกอะ หลอก <laughs> เหมือนพ่อหัวเบอร์เกอร์หลอก หลอกตัวเองไง เป็น เออ หลอกได้ด้วย ไม่ใช่เขา ไม่ใช่เรานะเขา <laughs> นี่วันที่พ่อหัวเบอร์เกอร์คน <laughs> คนเมื่อกี้ อืม เนี่ย <laughs> โอ้เชเลสกี้ยืนเต้นเลยทีเดียวเชียว <laughs> อืม ทุกคนยังเลือดเต็มร้อยกันทุกคนเลยเนี่ย เออ หนึ่งสามสามเจ็ด ลาไปแล้ว เออ ไอ้เครื่องหนึ่งช่วยปั่นแล้วกัน เรียบร้อยไม่ทันแล้ว เพื่อนปั่นไปแล้ว โอ้โห เซอร์อย่างเยอะ และเซอร์อย่างเดินกันเพ่นพ่านแล้วป่วนมากเลย <laughs> เออ เอ้า ปั่นว่าว อุ้ย โอ้ย skill นี้แรง ไม่น่าไปแย่กับเขาเลย โอ้โห เลือดหายไปเจ็ดสิบห้า อืม ชอบประมาทอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตุย อืม ไม่เป็นไร น่าจะไม่ตุยแล้วแหละแค่สิบวิ นอกจากจะฟุกโดน skill เกือบแล้ว <laughs> ก็จะพูดเลยก็จะแบบว่า skill โดนแบบฟุก เรียบร้อย เซอร์รอดหมดเลย <laughs> ต่อไป โอเค ตอนนี้เจอครูคิด โอ้ เจอลูกตัวเองอีกแล้ว <laughs> ไม่นะ อย่าทำพ่อเลย ตอนนี้ลูกเป็นจอมขมังเวทซะด้วย <laughs> มันถือกระทาก็ใส่ฮูด <laughs> ปั่นเครื่องกัน โอเค อุ้ยนะ ลูกอยู่ตรงนั้น อ่ะ ลูกมาแล้ว ลูกมาแล้ว โอ้โห พุ่งมาแต่ไกล หวังว่าจะไม่ได้ล่าพ่อสินะ <laughs> ไม่รู้แล้ว ถ้าใครก็ไม่รู้ อยู่ตรงนั้น อืม อ้าว ทำไมเพื่อนตุยอ่ะ สงสัยโดนต่อยโดนตุยหมดเลย อ๋อ เขาล่า <laughs> เขาล่าเจ้าของร้านพิซซ่าอยู่นะ ไม่สิ ไม่เป็นพนักงานร้านพิซซ่า อืม อ่า หลอกให้ตี อ้าว เขาก็ตีเราทีนึงอะแหละ แต่เราก็ แต่เราเขาก็ไปล่า <laughs> พนักงานร้านพิซซ่าต่อ อืม ระวังร้านพิซซ่าจะระเบิดนะ เออ ลูกบังร้านพิซซ่าแล้ว เออ บังให้ บังให้ <laughs> พ่อตัวไหม้ เบอร์เกอร์พ่อน่าจะสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อืม เอาแล้ว เอ่อ ไปเอาไงดีวะเนี่ย โอเค โอเค นำนำนำ ขอหน่อยแล้วกัน ติด damage อุ้ย อ๋อ เมื่อกี้ติด damage อยู่ปั่นเครื่องไม่ได้ <laughs> นี่โดน โดน มาแล้ว มาแล้ว อืม <laughs> เราให้ตี เราให้รัก เราให้รักเหรอ โอ้ โอ้ อย่าทำพ่อเลย กลัว พ่อกลัวแล้ว เออ พ่อลูกขำด้วย <laughs> ลูกคนนี้นี่ น่าตีมาก โอเค ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปนี้นะครับผม หลังจากวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ